ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ด ข้อเสนอของเหยาซือหยาน ใกล้เคียงภูเขาจักรวาล แสงพระธรรมบนฟากฟ้าเริ่มเข้มข้นต้องตามากขึ้น อสูรหมาป่าหยุดลง มันไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้ อสูรหมาป่าคือขอบเขตคืนต้นกำเนิด แม้ยังไม่อาจเปลี่ยนร่าง ทว่าสติปัญญาของมันไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ ในความทรงจำของมัน ภูเขาจักรวาลถือเป็นสถานที่ต้องห้ามไม่ควรเหยียบย่างเข้าไป ด้วยเพราะอสูรหมาป่าเผยท่าทีประหนึ่งพบเจออันตรายร้ายแรง อู่เทียนและจักรพรรดิปีศาจจึงลงจากหลังของมัน หากเข้าไปอีกหน่อยก็จะเข้าเขตของภูเขาจักรวาลอย่างแท้จริงแล้ว อู่เทียนกล่าวออกด้วยอาการอันสงบ ด้วยฐานะหนึ่งในสี่มหาโพธิสัตว์แห่งภูเขาจักรวาล ไม่แปลกหากอู่เทียนจะทราบข้อมูล กล่าวได้ว่าภูเขาจักรวาลตอนนี้ถูกควบคุมเอาไว้โดยพุทธองค์อย่างสมบูรณ์ ด้วยกำลังของพุทธองค์ เขาคือผู้สามารถมองเห็นกรรมและการกระทำ แต่ด้วยขอบเขตของอู่เทียนและจักรพรรดิปีศาจ ทั้งสองจึงป้องกันเอาไว้ได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม พุทธองค์จึงไม่ทราบว่าทั้งสองมาเยือน แต่หากเข้าสู่อาณาเขตของภูเขาจักรวาลของจริง เช่นนั้นพุทธองค์ย่อมตระหนักพบเห็นได้ ไปกับเจ้าก็ไม่เห็นเป็นอะไร จักรพรรดิปีศาจโบกมือให้อสูรหมาป่า อสูรหมาป่าซาบซึ้งต่อจักรพรรดิปีศาจ มันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเลือนหายไปยังทิศทางที่ใช้เดินทางมา เห็นได้ชัดว่ามันไม่คิดอยากเข้าไปข้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อรักษาชีวิตรอดไปให้พ้นจากตรงนี้โดยเร็วจึงจะดีกว่า ไม่ใช่เถ้าแก่กล่าวหรอกหรือว่าจะถ่ายทอดสดอะไรสักอย่าง เริ่มเลยหรือไม่ จักรพรรดิปีศาจกล่าวถามขณะมองอู่เทียน เขาแทบไม่อาจอดใจรอได้เห็น รอเดี๋ยว ข้าส่งข้อความหาเถ้าแก่ก่อน อู่เทียนตอบคำ ได้ จักรพรรดิปีศาจอดทนรอ อู่เทียนเปิดแอปแชทขึ้นมาพร้อมส่งข้อความหาลั่วฉวน อู่เทียน เถ้าแก่พร้อมถ่ายทอดสดหรือยัง ที่ร้านต้นตำรับตอนนี้ลั่วฉวนได้ตระหนักถึงการแจ้งเตือนก่อนจะถอนหายใจ เมื่อเปิดหน้าจอขึ้น เขาจึงได้เห็นข้อความจากอู่เทียน ลั่วฉวนครุ่นคิดไปครู่ก่อนจะตอบกลับ ลั่วฉวน รอก่อน สิ่งสำคัญตอนนี้คือหาทางถ่ายทอดสด ด้วยคนมากมายมาเยือน เรื่องนี้ถือว่าเกินลั่วฉวนคาดคิดไปมาก อู่เทียนกับจักรพรรดิปีศาจต่างได้เห็นคำตอบของลั่วฉวน อู่เทียนไม่แปรเปลี่ยนสีหน้าใด ทว่าควบแน่นพลังวิญญาณเกิดเป็นชุดเก้าอี้และนั่งลง สำหรับเขาแล้วไปเยือนภูเขาจักรวาลเมื่อใดก็ได้ ทางด้านจักรพรรดิปีศาจต้องเกาคอ หลังครุ่นคิดถึงคำของเถ้าแก่ เขาก็พบว่าไม่มีทางเลือกอื่น ที่ทำได้คือถอนหายใจและนั่งลงข้างอู่เทียน เถ้าแก่ตอนนี้ลูกค้าก็มากันมากแล้วกระมัง เหยาซือหยานทั้งอยู่ข้างกายลั่วฉวนเผยสีหน้าตื่นเต้น ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ด้วยคนมากมายขนาดนี้จะถ่ายทอดสดยังไงดี เขาได้บอกเหยาซือหยานไปแล้วว่างานวันนี้จะเป็นการถ่ายทอดสด เหยาซือหยานครุ่นคิดไปครู่ก่อนจะตอบ มีคนมากมายในร้านคงจะไม่พอ หากถ่ายทอดสดภายในร้านต้นตำรับอย่างนั้นจะมีอีกมากไม่อาจรับชม ลั่วฉวนพยักหน้ารับบ่งบอกให้เหยาซือหยานกล่าวต่อ เหยาซือหยานจึงกล่าวว่า ใช้โทรศัพท์พิเศษ ลูกค้าทุกคนของร้านต้นตำรับสมควรมีกันอยู่แล้ว ถ่ายทอดสดผ่านโทรศัพท์พิเศษเป็นอย่างไร คำแนะนำนี้ค่อนข้างดี แต่ลั่วฉวนก็ได้ตระหนักอีกเรื่อง ลูกค้าที่ถือครองโทรศัพท์พิเศษเป็นเพียงแค่จำนวนหนึ่ง ยังมีประชากรของนครจิ้วเหยาด้วย เหยาซือหยานเผยสีหน้าประหลาดใจ เพราะลั่วฉวนถึงกับห่วงเรื่องคนธรรมดาอย่างยากจะเข้าใจ แต่พอคิดถึงเรื่องที่ลั่วฉวนอนุญาตให้ภัตตาคารเซียนหงอมตะทำสินค้าเลียนแบบได้ เหยาซือหยานก็พอเข้าใจ คนธรรมดาเหล่านั้น เหยาซือหยานครุ่นคิดไปครู่ก่อนจะเผยดวงตาเป็นประกาย ไม่ใช่เถ้าแก่มีมิติขายอาวุธกว้างใหญ่หรอกหรือ ให้ถ่ายทอดสดที่ภายในนั้นได้หรือไม่ ตอนที่เจ็ดร้อยแปดถ่ายทอดสด คำของเหยาซือหยานถึงกับเปิดฟ้าใหม่ให้ลั่วฉวน เขาคิดถูกที่ฟังความเห็นของนาง ตอนนี้ลั่วฉวนจึงได้แนวทางแล้ว ม่านแสงขนาดยักษ์ เพียงใช้ม่านแสงขนาดยักษ์ก็พร้อมจะทำหน้าที่เป็นสื่อแสดงผลถ่ายทอดสดได้อย่างเหมาะเจาะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี และมิติขายอาวุธก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไร เพียงขยายม่านแสงยักษ์วางไว้ในมิติก็พร้อมจะเปิดหน้าจอถ่ายทอดสดแล้ว มิติขายอาวุธ โทรศัพท์พิเศษและม่านแสงยักษ์ที่ภายนอกทั้งหมดนี้เป็นสามช่องทางถ่ายทอดสดไปพร้อมกัน ลั่วฉวนจึงตัดสินใจได้ เขาจึงบอกกล่าวให้เหยาซือหยานทราบ เหยาซือหยานค่อนข้างประหลาดใจ ถัดจากนั้นนางจึงได้ไปบอกเหยาซือเย่ เหยาซือเย่บอกกล่าวต่อเหล่าสัตว์อสูรราชวงศ์และบรรดาลูกค้าร้าน ข้อมูลเหล่านี้ได้รับการถ่ายทอดออกไปอย่างรวดเร็ว เพียงไม่นานบรรดาลูกค้าที่มารวมตัวกันที่ร้านจึงได้ทราบ ทุกคนตั้งแถวด้วย เสียงเซี่ยเทียนอี้ดังขึ้น เพราะอำนาจพลังวิญญาณ เขากำลังนำองครักษ์หลวงเข้าควบคุมสถานการณ์ที่ภายนอกร้านต้นตำรับ ในบรรดาฝูงชนย่อมมีสมาชิกของกองกำลังใหญ่คงอยู่ ยกตัวอย่างศิษย์ของสี่สถาบันใหญ่ ตระกูลตี้อู้ หุบเขาโอสถ ตระกูลฉู เหล่านี้องครักษ์หลวงไม่กล้าลงมือบูมบาม นับเป็นโชคดีที่ช่วงนี้มีอารยธรรมการต่อแถวที่วิเศษเกิดขึ้น ดังนั้นประสิทธิภาพการจัดการจึงดีเยี่ยม ตอนนี้ยังไม่มีใดเกิดขึ้น เถ้าแก่จะถ่ายทอดสดอะไรกันหรือ ผู้ริเกอร์เดินมาถึงหน้าโต๊ะพร้อมกล่าวถาม ผู้มารับชมส่วนใหญ่ต่างสงสัยว่าจะเป็นเนื้อหาใดที่จะนำมาถ่ายทอดสด มีการพูดกล่าวหลากหลายว่าเถ้าแก่อาจจะบอกเล่าถึงเรื่องราวภายนอกทวีปเทียนหลัน หรืออาจจะเป็นเกมใหม่ หรือเป็นสาขาใหม่ที่อาจจะเปิดขึ้น เรื่องราวถูกคาดเดาไปเรื่อย และทั้งหมดข้องเกี่ยวกับลั่วฉวนทั้งสิ้น ลั่วฉวนก็พอจะทราบความคิดอันกว้างไกลของบรรดาลูกค้าได้ สถานที่ซึ่งบรรดาลูกค้ามารวมตัวพูดกล่าวต่อกันย่อมไม่ใช่อะไรอื่น แต่เป็นกระดานสนทนาและห้องแชท เพียงครึ่งวันหัวข้อหลากหลายจึงปรากฏผ่านโพสต์ก่อนจะได้รับความนิยมล้นพ้น แน่นอนว่าตามมาด้วยความคิดเห็นอีกมากมาย กลุ่มแชทที่สร้างขึ้นโดยเหยาซือหยานก็แทบจะมีข้อความไหลเวียนอยู่โดยตลอด ลั่วฉวนที่เบื่อบางครั้งก็จะแวะเวียนไปรับชมห้องแชท ไม่ใช่ถ่ายทอดสดเรื่องของข้า ลั่วฉวนส่ายศีรษะตอบคำ เฮ้อ ผู้ริเกอร์ถึงกับชะงักไป เถ้าแก่ล้อกันเล่นหรือนี่ เว่ยอี้เผยความสงสัย บรรดาลูกค้าที่เหลือพอได้ยินจึงอุทานรับคำเช่นเดียวกัน บทสนทนาเริ่มดำเนินไป ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้ว ลั่วฉวนจึงไม่จำเป็นต้องเก็บงำอีก อู่เทียน ทุกคนเผยสีหน้างงงัน พวกเขาแทบไม่อาจย่อยข้อมูลได้ทันจนกระทั่งเกิดความสับสนขึ้นมา หนึ่งเดียวที่ดูจะเข้าใจคือเหยาซือหยาน เพราะนางทราบแต่แรกแล้ว ผู้อาวุโสอู่เทียน ผู้ริเกอร์เป็นคนแรกที่ดึงสติกลับมาพร้อมเอ่ยถาม ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ผู้อาวุโสอู่เทียนไม่ใช่กลับภูเขาจักรวาลไปแล้วหรือ อย่างนั้นถ่ายทอดสดเออ เฉินโม่กล่าวถึงตรงนี้ก่อนจะพลันเผยดวงตาเบิกกว้าง เขานึกอะไรขึ้นมาได้ แม้ตำหนักจักรกลสวรรค์จะไม่ใช่โด่งดัง แต่ด้านความแข็งแกร่งไม่ใช่อะไรที่จะละเลยได้ อย่างไรแล้วเจ้าตำหนักเช่นเหวินเทียนจีก็เป็นสุดยอดฝีมือขอบเขตราชันระดับสูงสุด เป็นปกติหากตำหนักจักรกลสวรรค์จะมีบันทึกเรื่องราวของภูเขาจักรวาลเอาไว้ เฉินโม่ที่เบื่อหน่ายบางครั้งก็ได้อ่านโดยบังเอิญ เขาจึงทราบความสัมพันธ์ระหว่างอู่เทียนและพุทธองค์ หรือก็คือผู้อาวุโสอู่เทียนกลับไปภูเขาจักรวาลก็เพราะ <gasps> เฉินโม่ถึงกับสูดลมหายใจเข้ารุนแรงต่อข้อคาดเดาอันยิ่งใหญ่ของตนเอง ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้า เรื่องมันยาว เฉินโม่อดไม่ได้ที่จะมองทางลั่วฉวน สีหน้าลั่วฉวนยังคงสงบเหมือนดังเคย ราวกับเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องการถ่ายทอดสด เขาเคยได้ยินมาว่าผู้อาวุโสอู่เทียน มาเยือนร้านต้นตำรับเพราะพุทธองค์สั่งการ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นลูกค้าของร้านต้นตำรับไป แค่คิดก็ไม่ควรแล้ว กลายเป็นว่าเถ้าแก่วางแผนเรื่องราวนี้ไว้นานแล้ว ภูเขาจักรวาลถึงกับคิดสั้นกล้าหาเรื่องต่อร้านต้นตำรับ นี่คือผลกรรมที่พวกเขาจะต้องกล้ำกลืน เถ้าแก่ชวนสะพรึงเกินไปแล้ว เฉินโม่รู้สึกได้ว่าภาพตัวตนของลั่วฉวนในใจของตนก้าวสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เหอ อู่เทียน ถ่ายทอดสดงั้นหรือ เหยาฮุยเฉินพอได้ทราบเรื่องจากคณะผู้อาวุโสจึงถึงกับประหลาดใจ มีของดีให้ดูเสียแล้ว ฟ่านเชิงเทียนเผยคำออก เพราะสัมพันธ์ระหว่างสถาบันวิญญาณเมฆาและภูเขาจักรวาลไม่ค่อยดีเท่าใดนัก สาเหตุที่เกิดเรื่องราวเช่นตอนนี้ก็เพราะเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องมันยาว หลายสิบปีก่อน สถาบันวิญญาณเมฆาได้ประกาศรับสมัครศิษย์ผู้มีพรสวรรค์ ครั้งนั้นผู้อาวุโสทั้งหลายของสถาบันต่างรับหน้าที่ดูแลไม่ให้เกิดเรื่องราว เหล่าศิษย์ในตอนนั้นจะกลายเป็นเสาหลักของสถาบันวิญญาณเมฆาในภายหน้า กระนั้นประวัติศาสตร์ต้องบันทึกว่าเรื่องราวไม่ง่ายดายดังที่คิด ด้วยเพราะความบังเอิญหรืออะไรไม่อาจทราบ ศิษย์ของพวกเขาถูกภูเขาจักรวาลพบตัวเข้า พวกเขาต้องประหลาดใจที่ได้ทราบว่าศิษย์ผู้มีพรสวรรค์ของตนเองถูกชักนำ พวกเขากล่าวได้ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดี ด้วยเหตุนี้จึงต้องเกิดการลดจำนวน สถาบันวิญญาณเมฆาที่ทราบเรื่องย่อมไม่ยินดีที่ศิษย์เมล็ดพันธุ์ชั้นดีของตน จะตกเป็นกองกำลังอื่น เพราะเรื่องราวนี้จึงเกิดการกระทบกระทั่งกับภูเขาจักรวาลในทางลับมาหลายครั้งหลายครากระนั้นด้วยเทียบความแข็งแกร่งภูเขาจักรวาลเหนือกว่าสถาบันวิญญาณเมฆา เรื่องราวก็จบลงที่ตรงนี้ สัตว์อสูรราชวงศ์ต่างมารวมตัวกันพลางพูดกล่าวด้วยอาการตื่นเต้น พวกเขากำลังคาดหวัง เพราะพวกเขาได้ทราบจากเหยาซือหยานว่าอู่เทียนร่วมมือกับจักรพรรดิปีศาจ มันจึงเกิดเรื่องราวเช่นตอนนี้ที่พวกเขาตื่นเต้นรอคอย คิดว่าอู่เทียนจะเปิดฉากกับพุทธองค์หรือไม่กัน หูขวงเผยยิ้มแย้มกล่าวถาม เรื่องปกติ แต่ไม่ทราบว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แม้พุทธองค์ไม่เคยลงมือ แต่พลังความสามารถก็ชวนสะพรึง อสูรวานอนกล่าวคำขึ้น ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพุทธองค์ ร่วมมือกับอู่เทียนด้วย ผู้ที่ต้องแบกรับคราวนี้ก็ต้องเป็นพุทธองค์แล้ว เว่ยอี้กล่าววิเคราะห์ออกมา นางไม่เคยมีเรื่องประทับใจใดกับฝ่ายพุทธองค์ อีกทั้งขอบเขตความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจและพุทธองค์ก็เหนือเกินกว่าสามัญสำนึกจะคาดเดา ดังนั้นการจะให้ถูกสังหารนั้นคงเป็นเรื่องยาก เว่ยอี้มองทางลั่วฉวน เว้นเถ้าแก่ไว้สักคน จริงด้วย พี่เว่ยอี้กล่าวได้ถูกแล้ว ไม่ทราบเลยว่าเมื่อใดจะเริ่มถ่ายทอดสดรอไม่ไหวแล้วสิ อยากดูจะแย่แล้ว เหล่าสัตว์อสูรราชวงศ์ตอบรับความเห็นของเว่ยอี้และคาดหวังได้รับชม ทั่วทั้งร้านก็มีสภาพไม่ต่างกัน ลูกค้าทั้งหลายกำลังพูดกล่าวต่อกัน ลูกค้าส่วนใหญ่จะอยู่ในร้าน ทางด้านผู้คนทั่วไปที่มาเข้าร่วมเพื่อความสนุกสนานใหญ่จะเข้าไปยังมิติขายอาวุธ สำหรับร้านต้นตำรับลูกค้าทุกคนเท่าเทียมกัน แต่มันก็ยังมีความแตกต่างระหว่างผู้ฝึกตนกับคนธรรมดาที่ยากจะมองเห็นปรากฏคงอยู่ แน่นอนว่าเท่าเทียมกันได้เป็นส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครตั้งคำถามแล้ว สภาพแวดล้อมภายในร้านย่อมดีกว่าของมิติขายอาวุธ แต่เพราะลูกค้าส่วนใหญ่มากันก่อน คนธรรมดาจึงต้องเข้ามิติขายอาวุธกันไป เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ลั่วฉวนที่ตระหนักพบเห็นก็ไม่ได้พูดกล่าวอะไร ยังไงเรื่องราวเช่นนี้ก็เป็นปกติของโลกอยู่แล้ว ตอนที่ เจ็ดร้อยสิบ เตรียมพร้อมถ่ายทอดสด ที่มิติขายอาวุธ คนธรรมดาที่เข้าร่วมเพื่อความสนุกสนานกำลังรับชมรอบด้านด้วยความตื่นเต้น รอบด้านคือความดำมืดไร้สิ้นสุด ตรงหน้าคือแท่นหินกว้างใหญ่ ลอยเหนือพื้นเล็กน้อย รอบด้านคือความมืดมิดที่ขยายไปจนสุดปลายสายตาราวกับไร้ขอบเขต ด้านบนก็เป็นความมืดมิด ไม่มีดวงตะวัน ดวงจันทรา และดวงดาวแต่รอบด้านปรากฏแสงที่ทำให้กระทบต่อการมองเห็น แม้หลายคนเคยมาเยือนร้านต้นตำรับเพื่อรับชม แต่พวกเขาไม่เคยเข้ามาที่นี่ มาเยือนร้านก็เรียกได้ว่าเป็นความกล้าหาญมากแล้ว เป็นปกติหากจะไม่เคยเข้าสู่มิติขายอาวุธ เพราะอาวุธซึ่งถูกที่สุดก็ไม่ใช่อะไรที่พวกเขาจะจ่ายได้ไหว แน่นอนว่ายังมีผู้ฝึกตนจำนวนหนึ่งที่รู้สึกว่าภายในร้านจอแจไปบ้าง จึงมาที่นี่แทนกระนั้นสองที่ก็จอแจไม่ต่างกัน กลายเป็นว่าที่นี่ใหญ่ยิ่งกว่าในร้านเสียอีก คนหนึ่งถอนหายใจกล่าวคำออก ของภายในร้านต้นตำรับไม่เคยมีอะไรธรรมดาเลย นั่นน่ะสิ ทุกคนต่างพูดกล่าวกันออกมา แต่ก็ต้องกล่าวหลุมใหญ่ตรงนั้นคืออะไรกัน มีคนชี้ไปยังที่ไกลห่างพร้อมตั้งคำถามทิศทางที่เขาชี้ไปมันปรากฏหลุมขนาดใหญ่คงอยู่รอบหลุมแห่งนั้นมีผลึกแสงน้ำเงินเผยแสงอ่อนจางบ่อยครั้งจะเผยประกายสายฟ้าออกมาเป็นประกายวิบวับงดงาม ไม่ทราบเลยแต่ดูแล้วน่ากลัวอยู่ให้ห่างน่าจะดีกว่า นั่นน่ะสิอย่าได้เข้าไปใกล้จะดีกว่า ผู้ฝึกตนบางคนพอได้เห็นบทสนทนาจึงก้าวเดินออกมาอธิบาย ได้ยินจากเฒ่าแก่ว่านั่นเป็นร่องรอยการทดลองใช้อาวุธ ฮะ อาวุธ พลังอำนาจขนาดนี้คงไม่ใช่อะไรที่ผู้ฝึกตนธรรมดาจะเทียบได้กระมัง อย่าได้กล่าวถึงผู้ฝึกตนธรรมดา แม้แต่ขอบเขตทดสอบเต๋าก็ไม่ อีกฝ่ายรับคำ อีกฝ่ายเป็นอาจารย์ของสถาบันดวงดาวเยือกแข็ง เขามีคุณสมบัติจะกล่าวเช่นนี้เพราะตนเองก็เป็นขอบเขตทดสอบเต๋า แม้เขาโจมตีขอบเขตนี้ได้ แต่หากให้เทียบก็ยังไม่อาจเทียบ เพราะหากคิดเทียบ แค่แก่นแท้ของพลังก็แตกต่างกันแล้ว การโจมตีของพวกเขาทำได้เพียงใช้พลังวิญญาณ อย่างดีก็ฉีกกระชากพิติได้ กระนั้นการโจมตีจากอาวุธของเถ้าแก่ มันไม่ใช่อะไรที่พลังวิญญาณจะเทียบเปรียบได้ เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นมาพร้อมกวาดเอาสรรพสิ่งหายไปอย่างชวนสะพรึง เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ก็ราวกับมีสายลมเยือกเย็นพัดผ่าน บรรดาผู้คนต่างมองไปที่หลุมยักษ์พลังปรโลกด้วยอาการตื่นตะลึงกลายเป็นว่าหลุมยักษ์นี้ไม่ใช่ธรรมดา อยู่ให้ห่างอีกจึงจะดีกว่า หลังทดสอบเป็นการภายในทุกอย่างเป็นปกติดี ภายใต้สายตาคาดหวังของทุกคน ลั่วฉวนจึงยกโทรศัพท์วิเศษขึ้นมา จากนั้นจึงเปิดแอปแชทและส่งข้อความหาอู่เทียน ลั่วฉวน พร้อมแล้ว อู่เทียนและจักรพรรดิปีศาจนั่งอยู่คนละฝั่ง ตอนนี้กำลังทานแท่งเครื่องเทศ ทั้งสองต่างพกพามาด้วยไม่ใช่น้อย ผลลัพธ์ของแท่งเครื่องเทศไม่อาจเกินขอบเขตหลัก หรือก็คือสำหรับทั้งสองไม่อาจส่งผลอะไร โทรศัพท์วิเศษที่วางบนโต๊ะตรงหน้าส่งเสียง อู่เทียนคว้าหยิบขึ้นมาพร้อมตรวจสอบเรื่องราว ถัดจากนั้นจึงตอบรับลั่วฉวน อู่เทียน พร้อมแล้ว หลังทานแท่งเครื่องเทศที่เหลือจนหมดจักรพรรดิปีศาจจึงเอ่ยถาม เถ้าแก่ส่งข้อความมาแล้วหรือ อู่เทียนพยักหน้ารับก่อนจะมองทางภูเขาจักรวาล ไปกัน จักรพรรดิปีศาจหัวเราะรับเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า จักรพรรดิผู้นี้รอคอยมานานแล้ว ทั้งสองควบแน่นออร่าพร้อมเริ่มมุ่งหน้าสู่ภูเขาจักรวาล หากทั้งสองคิดลักลอบเข้าไป นั่นจะเป็นเรื่องยากที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้พุทธองค์พบเห็น เพราะยิ่งเข้าไปใกล้ภูเขาจักรวาลมากเท่าไหร่ พุทธองค์ก็ยิ่งพบเห็นเรื่องง่ายมากขึ้นเท่านั้น ตอนที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เริ่มการถ่ายทอดสด จักรพรรดิปีศาจและอู่เทียนเตรียมพร้อมรับทุกเรื่องราว พุทธองค์ไม่ทราบจึงไม่ทันระวัง และที่ณร้านต้นตำรับ หลังอู่เทียนตอบรับ ลั่วฉวนจึงพร้อมเริ่มการถ่ายทอดสด แน่นอนว่าเป็นระบบดำเนินงานให้ การถ่ายทอดสดนี้ระบบเป็นคนจัดแจงให้ได้เห็นถึงสามมุมมอง มุมมองบุคคลที่หนึ่ง มุมมองกำหนดเอง และมุมมองปรับเปลี่ยนอัจฉริยะ ลั่วฉวนคิดอยู่ครู่ก่อนจะตั้งหน้าจอถ่ายทอดสดให้แสดงผลบนม่านแสงที่มิติขายอาวุธให้เป็นมุมมองปรับเปลี่ยนอัจฉริยะ โทรศัพท์วิเศษเลือกเป็นมุมมองบุคคลที่สามก็เพื่อผลประโยชน์ของเราลูกค้าเอง กลุ่มคนที่เข้าร่วมเพื่อความสนุกสนานย่อมมาหาความสนุกดังนั้นมุมมองไม่เหมือนกับลูกค้าในร้านจึงจะดีกว่าอีกทั้งลั่วฉวนยังคิดเพิ่มระบบแชทสดผ่านโทรศัพท์พิเศษเช่นนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วจากนั้นเขาจึงกวาดมองในร้านลูกค้าทั้งหลายกำลังมองมาที่ลั่วฉวนสีหน้าลั่วฉวนยังไม่แปรเปลี่ยนแต่อย่างใดอารมณ์ก็เช่นกันจะเริ่มแล้วสินะ การถ่ายทอดสดเริ่มแล้ว ลั่วฉวนกล่าวออกสิ้นเสียงของเขาภาพจึงปรากฏที่หน้าจอซึ่งหันไปทางประตูร้านภาพฉากคืออู่เทียนและจักรพรรดิปีศาจที่เปี่ยมแน่นไปด้วยออร่าเคลื่อนตัวประหนึ่งเงาผ่านป่าและภูเขาภายใต้ดงไม้ใหญ่จะได้พบเห็นก็เพียงแต่แสงสีเหลืองเคลื่อนผ่านไปสถานที่ซึ่งมีป่าไม้มากมายหนาแน่นมันก็ยังคงเป็นภูเขาที่อยู่ภายใต้แสงพระธรรมแห่งพุทธองค์ ที่ภายในร้านต้นตำรับคนแล้วคนเล่าต่างอุทานกันออกมาทางด้านมิติขายอาวุธก็เช่นกัน ฮะเห็นท่านจักรพรรดิปีศาจแล้ว เหยาซือเย่เผยความตื่นเต้นยินดีใช่แล้วท่านจักรพรรดิปีศาจจึงหล่อเหลาเหมือนดังเคยอีกทั้งยังเก่งกาจและรูปงามท่านจึงเป็นต้นแบบให้แก่ข้า หูขวงกล่าวออกบรรดาสัตว์อสูรราชวงศ์ต่างจ้องมองมาทางหูขวง ต้องกล่าวถึงขนาดนั้นเลยเหรอ อสูรวานอนถอนหายใจ นึกว่านิสัยเจ้าแจ้ไม่หยุดของเจ้านี่จะดีขึ้นแล้วแต่นี่เลวร้ายกว่าเดิมเสียอีกหูขวงเจ้าเรียนรู้อารยธรรมและมารยาทเสียบ้าง <laughs> ฮ่าฮ่าไม่เอานะ หูขวงหัวเราะรับอย่างไม่อายแต่อย่างใดด้านข้างนั้นจักรพรรดิปีศาจงั้นหรือดูเหมือนเอิม จะแปลกไปบ้าง กู้หยุนซีลังเลไปครู่ก่อนจะเอ่ยความเห็นออกมาจากมุมมองของมนุษย์จักรพรรดิปีศาจสมควรต้องมีรูปโฉมที่ไม่ธรรมดาทันทีเมื่อมีการกล่าวออกหลายคนจึงเห็นด้วยผู้ลิเกอร์ได้ยินหลายเรื่องราวตอนนี้เขาเกาศีรษะก่อนจะกล่าวเออผู้อาวุโสอู่เทียนกับจักรพรรดิปีศาจคิดจะทำอะไรกัน น่าจะกำลังไปที่ภูเขาจักรวาลนะเชี่ยงเชิงหวินตอบกลับทั้งสองยังไม่ทราบว่าเกิดเรื่องราวใดขึ้น เพียงแต่ทราบโดยคร่าวถึงตัวตนคนทั้งสองที่ถ่ายทอดสดและเป้าหมายปลายทางแน่นอนว่าทางด้านลูกค้าอื่นทั้งหลายก็เช่นกันแม้ได้เห็นแต่พวกเขาก็ไม่ทราบเรื่องราวโดยกระจ่างดังนั้นอย่าได้กล่าวถึงคนธรรมดาที่อยู่ภายในมิติขายอาวุธเพราะยามได้เห็นภาพปรากฏบนม่านแสง พวกเขาคิดไม่ออกว่าควรจะต้องคิดอะไร เหยาซือหยานรู้สึกว่าจำเป็นต้องมีการอธิบายแก่บรรดาผู้รับชมสักเล็กน้อยอย่างไรแล้วนางก็ไม่ได้ชอบภูเขาจักรวาลอยู่แล้วด้วยเหยาซือหยานสอบถามความเห็นลั่วฉวนลั่วฉวนตอบรับว่าตามแต่สะดวกเพื่อให้สำเร็จภารกิจอะไรก็ได้ที่ทำให้สำเร็จก็พอแล้ว ตามสบาย ลั่วฉวนรับคำเหยาซือหยานจึงโบกมือเรียกเหยาซือเย่ให้มาหา พี่หญิงมีอะไรหรือ เหยาซือเย่เอ่ยถามเหยาซือหยานจึงเอนกายลงเล็กน้อยกระซิบบอกกล่าวกับหูของเหยาซือเย่ ตอนที่เจ็ดร้อยสิบสอง จันทราสีม่วง เหยาซือเย่บอกรับคำ พี่หญิงไม่ต้องห่วงไว้ใจข้าได้เลย นางเดินเข้าไปยังมิติขายอาวุธ ภารกิจเหยาซือหยานมอบให้สำหรับนางนั้นเป็นเกียรติ เหยาซือหยานเอ่ยคำดังขึ้น ทุกคนเงียบสักครู่ เสียงพูดกล่าวจอแจภายในร้านจึงเริ่มลดทอนลงจนเลือนหาย ด้วยเพราะเป็นเสมียนหนึ่งเดียวประจำร้านรวมเข้ากับขอบเขตราชัน ตัวตนของเหยาซือหยานจึงไม่ใช่เล็กจ้อย และลูกค้าทั้งหลายก็ยินดีให้เกียรตินาง หลายคนมองทางเหยาซือหยานอย่างไม่ทราบว่านางคิดทำอะไร ก่อนหน้านี้พวกเขากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอูเทียน จักรพรรดิปีศาจและภูเขาจักรวาล เหยาซือหยานเผยยิ้มบาง มีหลายคนยังไม่ทราบเนื้อหาของการถ่ายทอดสดใช่หรือไม่ ส่วนใหญ่ต่างพยักหน้ารับก็เป็นเช่นนี้จริง เหยาซือหยานจึงเริ่มพูดกล่าว บางครั้งและบางความเห็นก็มีส่วนจริงอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะทราบ และตอนนี้คือการต้องอธิบายให้เรื่องราวชัดเจน ลั่วฉวนมองทางเหยาซือหยาน เขาไม่คิดว่านางจะมีด้านมืดเช่นนี้คงอยู่ด้วย แต่ก็ทำได้ดีภาพของภูเขาจักรวาลในใจลั่วฉวนก็ไม่ใช่เป็นไปทางที่ดีเช่นกัน เขาจึงยินดีที่จะรับชม ภาพฉากเช่นเดียวกันนี้ปรากฏที่ภายในมิติขายอาวุธ ต้องกล่าวว่าสมกับเป็นพี่น้องต่อกัน ด้านมืดของเหยาซือเย่คล้ายจะดีกว่าเสียด้วยซ้ำ หลังได้รับคำบอกกล่าว ภาพของภูเขาจักรวาลในใจของผู้คนทั้งหลายจึงปรากฏไม่ต่างอะไรกับปีศาจหลาย เดิมข้าคิดว่าพวกฝ่ายพุทธจะเป็นคนดีเสียอีกไม่นึกเลยว่าภูเขาจักรวาลจะก่อเรื่องราวเช่นนี้ อย่างนั้นแล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ภูมิภาคตะวันตกจะอยู่กันเช่นไร เสียงสตรีผู้หนึ่งถอนหายใจ ตาเฒ่าผู้นี้เคยเชื่อในตัวพุทธองค์ กระนั้นตอนนี้กลับต้องเปลี่ยนไปแล้ว ชายชราคนหนึ่งถอนหายใจและจึงส่ายศีรษะ ช่างโหดเหี้ยมนัก เหยาซือเย่ตอนนี้คว้าจับชายกระโปรงไว้แน่น นางรู้สึกว่าตนเองพูดจนเกินไป แต่ก็พูดจนเกินไปก็ดีแล้ว นางคิดเช่นนี้ในใจ เฮ้อ ผู้อาวุโสอู่เทียนไม่ได้มาจากภูเขาจักรวาลหรอกหรือ ทางด้านอาจารย์จากสถาบันดวงดาวเยือกแข็งตระหนักพบเห็นจุดบอดของเรื่องราว เหยาซือเย่คาดการไว้ก่อนอยู่แล้ว ในเมื่อจักรพรรดิปีศาจและอู่เทียนร่วมมือกัน หมายความถึงอู่เทียนจากศัตรูเป็นมิตร จากศัตรูกลายเป็นมิตร เรื่องราวเช่นนี้ก็ไม่ใช่ยากจะเข้าใจ เหยาซือเย่เผยยิ้มบางบอกกล่าวต่ออีกฝ่าย ถูกต้องแล้ว แต่ก็เป็นเพียงเรื่องของเผ่าพันธุ์ เพียงเพราะเผ่าพันธุ์แตกต่างก็ไม่ใช่หมายความถึงต้องขัดแย้งกันจริงหรือไม่ อีกฝ่ายรับคำก่อนจะครุ่นคิด อืม หรือก็คือภูเขาจักรวาลเทียบเท่ากับเผ่าพันธุ์ พุทธองค์ก็เป็นหัวหน้าเผ่าได้สร้างเรื่องจนเกิดผลเช่นนี้ เหยาซือเย่พยักหน้ารับด้วยความพอใจ นางกล่าวต่อ อู่เทียนเปรียบเสมือนผู้ต้องการทำให้เรื่องราวของเผ่าพันธุ์ถูกต้อง จักรพรรดิปีศาจเป็นแขกรับเชิญจากเผ่าพันธุ์ใกล้เคียง ทั้งสองต้องการจะร่วมมือกันเพื่อจัดการผู้บงการชั่วร้าย เช่นพุทธองค์ อาจารย์สถาบันดวงดาวเยือกแข็งพยักหน้ารับ นี่จึงเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์แล้ว ไม่นึกเลยว่าจะได้พบเห็นกับตาตนเองเช่นนี้ โชคดีจริงๆที่มาวันนี้ ผู้คนที่เหลือต่างก็ตื่นเต้นยินดีไม่แพ้กัน เหยาซือเย่รับ เหยาซือเย่ยิ้มรับด้วยความพึงพอใจ ภารกิจจากพี่หญิงของนางจึงสำเร็จงดงาม ที่ภายในร้าน ความยากของเรื่องราวคือลูกค้าทุกคนไม่ใช่มีมุมมองผิวเผินเหมือนดังคนทั่วไปที่รับชมด้วยความสนุกสนาน โชคดีที่เหยาซือหยานไม่ได้คิดหลอกลวงหรือป้ายสีอะไร เพียงแต่ถ่ายทอดเรื่องราว เมื่อเหยาซือหยานบอกเล่าครบถ้วน บรรดาลูกค้าต่างตื่นเต้นกันจนถึงขีดสุด พวกเขาไม่คาดคิดว่าเนื้อหาการถ่ายทอดสดวันนี้จะกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ นี่มันเรื่องราวน่ารับชมชั้นเลิศ